Gold spot ดีดทดสอบ 4,375 ดอลลาร์ ก่อนถูกเทแรงแม้ดัชนี CPI จะต่ำกว่าตลาดคาดการณ์แต่นักลงทุนยังมีความกังวลอยู่พร้อมปรับพอร์ตลดความเสี่ยงก่อนปิดปี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการขยับแรงเลยนะครับ ขึ้นทดสอบ 4,375 ดอลลาร์จ่อแต่ทดสอบ all time high นะครับ ไปไม่ถึงแล้วก็ยืนไม่ได้ แล้วก็ถูกเทแรงจนถึงช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันว่าด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้เปิดตลาดยังเคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ เปิดตลาดลดลงไป 50 บาท ก่อนจะปรับลงอีก 50 บาทในอีกชั่วโมงถัดมานะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 และเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 64,300 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 64,200 บาท นี่คือราคาของสมาคมค้าทองคำนะครับ ส่วนราคาทองรูปพรรณอยู่ที่ 65,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 62,914 บาท คำนวณจากเงินบาทที่ 31.45 บาทต่อดอลลาร์ ราคาค่าเงินบาทก็ยังคงแข็งค่าต่ำกว่า 31.50 นะครับ ต้องรอดูว่าจะต่ำลงไปกว่านี้อีกหรือไม่นะครับ ซึ่งทางฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำไทยแกว่งตัวขึ้นลงตามราคาทองคำโลกนะครับ แนะทยอยขายที่แนวต้าน 64,600 และ 64,850 บาท ไปรอซื้อแนวรับ 64,200 และ 64,100 บาท ตัดขาดทุนหากหลุด 64,100 บาทลงไป ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot นี้ยังคงแกว่งตัวแรงนะครับ ราคาได้ขึ้นทดสอบจุดสูงสุดที่ 4,370 ดอลลาร์ ก่อนที่ย่อตัวลงมาปิดตลาดที่ 4,332 ดอลลาร์ ภาพรวมลดลงไป 5 ดอลลาร์นะครับ โดย Shining Gold Bullion มองว่าราคาทองคำดีดขึ้นหลังการประกาศตัวเลข CPI เมื่อเทียบไปรายปีออกมาแต่ระดับ 2.7% ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ระดับ 3.1% นะครับ อย่างไรก็ดีราคาได้กลับมาปิดแท่งเทียนแบบทิ้งไส้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ แสดงความกังวลว่าตลาดไม่ไว้วางใจในการถือออเดอร์ฝั่ง buy ข้ามคืนนะครับ ซึ่งเป็นปกติทั่วไปของช่วงตลาดที่มี volume เบาบางแบบนี้นะครับ ส่วนช่วงที่เหลือก่อนช่วงหยุดยาวในช่วงปลายปีนี้ในตารางไม่มีข่าวอะไรมากมายนะครับ เหลือเพียงข่าวนอกตารางการเหวี่ยงของราคาแรงอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเหตุผลทางตลาด แต่เป็นลักษณะทางอารมณ์ของนักลงทุนในช่วงตลาดกับการถือ position ในช่วงที่เหลือนี้นะครับ จากนั้นการเปิดช้าใหม่หลังจากนี้ไม่เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ ให้พิจารณา Open Long ที่ 4,333 หรือ 4,320 ดอลลาร์ เพื่อถัวเฉลี่ยที่ 4,298 ดอลลาร์ เคร่งครัด stop loss ที่ 4,285 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ 4,352 4,365 แล้วก็ 4,383 ดอลลาร์เช่นเดียวกับ GCAP Gold บอกว่าราคาทองคำอ่อนตัวลงหลังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณใกล้จุดสูงสุดตลอดกาลได้นะครับแม้ว่าข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐจะออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์โดยได้แรงกดดันหลักระยะสั้นมาจากแรงขายทำกำไรหลังจากราคาปรับขึ้นแรงแล้วก็เข้าใกล้ all time high นะครับขณะที่ตลาดยังคงตั้งข้อสงสัยต่อความน่าเชื่อถือของตัวเลข CPI ที่ประกาศออกมาเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากการปิดหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐเป็นเวลานานนะครับทำให้นักลงทุนยังไม่เร่งเพิ่มน้ำหนักการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงต้นปีหน้านะครับโดยสรุปราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการพักฐานหลังปรับขึ้นแรงนะครับที่ทางระยะสั้นยังคงผันผวนตามมุมมองของดอกเบี้ยของเฟดและข้อมูลเศรษฐกิจที่กำลังจะประกาศในช่วงนี้นะครับทาง GCAP Gold แนะรอซื้อที่ 4,294 ดอลลาร์ให้แนวรับที่ 4,294 4,282 แล้วก็ 4,270 ดอลลาร์ตัดขาดทุนทางหลุด 4,265 ดอลลาร์แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 4,354 4,362 แล้วก็ 4,370 ดอลลาร์ซึ่งเป็น all time high เมื่อคืนนี้นะครับมาดูปัจจัยอื่นๆที่ยังกดดันราคาทองคำก็คือดัชนีดอลลาร์ที่ยังทรงตัวเหนือระดับ 98.41 หน่วยนะครับหลังจากตัวเลข CME Fed Watch 2 ยังคงคาดการณ์ถึง 72.3% ที่เฟดจะยังคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 3.5 ถึง 3.75% เนื่องจากตัวเลข CPI ที่ประกาศเมื่อคืนนี้เป็นตัวเลขของเดือนกันยายนนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีการชัตดาวน์ของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐนะครับซึ่งทำให้นักลงทุนก็มองว่าไม่ใช่ตัวเลขล่าสุดนะครับขณะที่เงินยูโรเองก็แข็งค่ากดดันดอลลาร์ไว้นะครับหลังจากที่ ECB คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 2.15% นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำอื่นๆในประเทศบ้างนะครับทาง ARR Gold Trading ในนักลงทุนพิจารณารอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวทดสอบแนวรับ 4,320 4,310 แล้วก็ 4,300 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากปรับฐานลงต่ำกว่า 4,300 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทยอยขายทำไรตามแนวต้าน 4,340 4,350 แล้วก็ 4,360 ดอลลาร์หรือประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดเข้าซื้อนะครับขณะที่เล่งหงคอมมูนิตี้เองก็ให้รับรางวัลที่ 4,300 แล้วก็ 4,280 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,350 แล้วก็ 4,308 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบมาฝากกันในคลิปแรกของวันนะครับช่วงบ่ายคุยเพิ่มเติมกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง YLG นะครับมาดูแนวโน้มการลงทุนในช่วงท้ายปีเลยครับ YLG มองอย่างไรวางแผนกันอย่างไรติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ